คุณผู้ฟังครับในชั่วโมงนี้นะครับได้รับเกียรติมากๆเลยจากทางผู้อำนวยการของโรงเรียนเสริมปัญญาอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชหรือว่าคุณเบญญาภาอรุณโชติมาอยู่ในรายการกับเราครับพูดคุยในแวดวงการศึกษากันสักเล็กน้อยสวัสดีคุณเบญญาภาด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมถามผอ.เลยดีกว่าว่าอย่างในปีการศึกษา 2566 ที่ผ่านมาภาพรวมทั้งหมดของโรงเรียนเสริมปัญญาเป็นยังไงบ้างครับผอ.
โดยภาพรวมนะคะ โรงเรียนก็ได้ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี 2566 อย่างครบถ้วนนะคะ นักเรียนและเด็กๆก็ได้เข้าร่วมกิจกรรม ได้ปฏิบัติโครงการกิจกรรมได้อย่างเต็มที่แล้วก็มีความสุข
ก็ถือว่าปี 2566 คือ Success นะครับประสบความสำเร็จดีผลงานที่โดดเด่นล่ะครับของนักเรียนโรงเรียนเสริมปัญญาเราในปีการศึกษาที่ผ่านมามีอะไรบ้างครับผอ.
ผลงานโดดเด่นที่นักเรียนได้ไปเข้าร่วมสอบระดับนานาชาติ ก็ได้รางวัลเหรียญเงินคือน้องการ์ตูนณัฐนิชาหอมเกตนะคะ นักเรียนป.6 แล้วก็เหรียญทองแดงอีก2คนค่ะ เป็นนักเรียนชั้นป.6 และป.5 เป็นการสอบของสวช.สุดยอดอัจฉริยภาพระดับประเทศค่ะสอบในวิชาวิทยาศาสตร์ได้รางวัลเหรียญเงินและเหรียญทองแดง อันนี้คือเด็กๆได้เข้าร่วมทุกปีแล้วก็ได้รับรางวัลมาทุกปีสำหรับเมื่อปีที่แล้วปี 2565 นักเรียนก็ได้รางวัลเหรียญทองมาด้วยค่ะ
คือนอกจากเป็นความภูมิใจของโรงเรียนเนาะผอ.เนาะเหมือนเราก็เป็นบ้านอีกหลังนึงอันนี้พ่อแม่ผู้ปกครองก็น่าจะภูมิใจมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ให้กำลังใจแล้วก็ช่วยสนับสนุน support ให้ลูกๆนั้นมีความตั้งใจที่จะมุ่งมั่นเข้าไปสู่ในวิชาการอย่างเป็นเลิศด้วยค่ะ
แสดงว่านอกเหนือจากการเรียนการสอนปกติแล้วนะครับคุณผู้ฟังทางโรงเรียนเสริมปัญญาอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชเองก็พร้อมจะผลักดันเด็กๆในทุกๆความถนัดของเด็กๆใช่ไหมครับผอ.
ใช่ค่ะ
สำหรับเด็กป.6 บ้างครับผอ.ที่จบไปในปีการศึกษา 2566 ประสบความสำเร็จในการศึกษาต่อยังไงบ้างครับเด็กป.6 ของเราในปีนี้
นักเรียนป.6 ปีนี้ก็เข้าสอบเรียนต่อโรงเรียนรัฐบาลขึ้นในระดับชั้นมัธยมปีที่1ได้เกือบ 100% นะคะ ในโรงเรียนรัฐบาล แต่บางส่วนก็ตั้งใจที่จะเข้าเรียนต่อในโรงเรียนเอกชนด้วย และที่สำคัญมีนักเรียนไปสอบที่โรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราช และโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริกนครศรีธรรมราชก็สอบติดทั้ง2คนคือว่า 100% คือไปสอบโรงละ1คนก็ได้ แล้วก็ยังมีที่ในอำเภอทุ่งสง โรงเรียนยอดนิยม โรงเรียนสตรีทุ่งสง และโรงเรียนทุ่งสงก็มีสอบติดหลายๆคนค่ะ ประมาณ 40 คนค่ะ รวมทั้งได้โครงการพิเศษอย่าง SMTP SMTE ซึ่งเป็นโครงการวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ห้องเรียนพิเศษ โครงการ CEP ความเป็นเลิศทางด้านภาษาจีน และนิดโปรแกรม ความเป็นเลิศทางด้านภาษาอังกฤษ ห้องเรียนดนตรีก็มีนะคะ ห้องเรียนดนตรีไทยของโรงเรียนสตรีทุ่งสงและดนตรีสากลโรงเรียนทุ่งสงด้วยค่ะ
แล้วมาที่พี่ป.6 นั้นขอเจาะอีกสักนิดนึงเพราะทราบมาว่าเสริมปัญญาเนี่ยทุกๆปีการศึกษาของป.6 เราจะมีการติวนักเรียนโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็ครูในโรงเรียนก็จะช่วยกันติวให้นักเรียนก่อนที่จะเข้าไปสอบต่อม.1 ก็คือไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติม ครูก็จะติวเข้มให้หลังจากที่สอบปลายปีเสร็จแล้วค่ะ
เหมือนที่ผอ.บอกว่าเรามีบุคลากรที่เพียบพร้อมอยู่แล้วครับคุณผู้ฟังในโรงเรียนเสริมปัญญากำลังอยู่กับนัทตอนนี้เผื่อคุณผู้ฟังที่กำลังขับรถเดินทางแล้วเพิ่งเปิดวิทยุมาเจอกันนะครับอยู่กับนัทคือคุณเบญญาภาอรุณโชติครับผู้อำนวยการโรงเรียนเสริมปัญญาอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชถามผอ.อีกสักเรื่องนึงเรื่องของบุคลากรของโรงเรียนเสริมปัญญาครับเป็นยังไงบ้างมีผลงานอะไรที่น่าประทับใจเกิดขึ้นบ้างครับ
ค่ะสำหรับผลงานของบุคลากรครูนะคุณครูก็ได้รางวัลครูดีเด่นโรงเรียนเอกชนจากสมาคมการศึกษาเอกชนนครศรีธรรมราชได้เกือบทุกปีนะคะปีละ10คนและครูได้ไปเข้าร่วมทดสอบคิดเลขเร็วจินตคณิตที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีด้วยก็ได้รางวัลอันดับ8 9 10 Top 10 ซึ่งมีโรงเรียนหลายๆโรงในภาคใต้ประมาณ40โรงเรียนก็มาร่วมการแข่งขันด้วยและปี 2566 ผอ.เบญญาภาได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่นโรงเรียนเอกชนจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครศรีธรรมราชและสมาคมการศึกษาเอกชนนครศรีธรรมราชและก็สมาคมส่งเสริมประสานงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชนค่ะและก็ได้รับโล่เกียรติคุณจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวันครูที่ผ่านมาค่ะ
อันนี้ยินดีกับผอ.ด้วยอย่างมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีมากๆเลยครับผอ.ครับนอกเหนือจากบุคลากรของเราที่ต้องบอกว่าเต็ม 100% ทั้งบุคลากรปฏิบัติการรวมถึงทีมผู้บริหารของโรงเรียนเสริมปัญญาทั้งหมดอย่างที่ผอ.บอกนะครับปีการศึกษานี้ 2567 เนี่ยโรงเรียนเสริมปัญญาเองคุณผู้ฟังครับก็พร้อมสำหรับการรับสมัครนักเรียนใหม่แล้วด้วยทางโรงเรียนเสริมปัญญาเนี่ยผอ.ถามกันตรงๆเลยว่าเรามีความแตกต่างจากสถาบันอื่นอย่างไรบ้างครับ
คือการรับสมัครเด็กก็จะรับแบบทั่วไปนะคะแต่ก็รับในจำนวนจำกัดเพราะห้องเรียนแต่ละชั้นจะไม่เกิน30คนซึ่งการดูแลของครูก็จะทั่วถึงตอนนี้ก็รับสมัครตั้งแต่ชั้นเตรียมอนุบาลจนถึงป.6 นะคะแต่ในชั้นที่กำลังเน้นอยู่ตอนนี้คือชั้นอนุบาล1และป.1 ค่ะซึ่งยังพอมีที่ว่างอยู่นะคะการเรียนภายในโรงเรียนที่ประชาสัมพันธ์ไปในเรื่องของโครงการ SME IP หรือโครงการพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษบูรณาการอัจฉริยะ ซึ่งเป็นโครงการที่มีวัตถุประสงค์ที่จะให้นักเรียนทุกคนตั้งแต่ระดับป.1 ถึงป.6 ได้เข้าร่วมเรียนรู้ได้เข้าร่วมโครงการ 100% โดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยค่ะ วิธีการเรียนก็จะเข้มข้นมากขึ้น จะจัดชั่วโมงใน1สัปดาห์ โดยให้เด็กได้รู้จักการฝึกทำโครงงานในสิ่งที่ตัวเองสนใจ และในระดับชั้นป.4 5 6 ก็จะมีคุณครูด้านวิทยาศาสตร์ คอยส่งเสริมให้เด็กได้รู้จักวิธีการทดลองทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งเด็กได้ปฏิบัติจริง ได้เรียนรู้กับสื่ออัจฉริยภาพด้วย เด็กก็สนใจมากค่ะ
ก็นอกเหนือจากการเรียนการสอนในด้านวิชาการที่ครบถ้วนแล้วที่เสริมปัญญาเองเรามีกิจกรรมนอกห้องเรียนที่น่าสนใจอะไรบ้างครับผอ.
มีเยอะนะคะ อย่างปีที่ผ่านมาคือปี 2566 เนี่ย โรงเรียนก็จัดกิจกรรม Smart Kids ระดับอนุบาล เด็กๆได้เข้าร่วมกิจกรรม Wow Rally
แค่ชื่อก็น่าสนุกแล้วครับผอ.
ใช่ค่ะ จะฝึกให้เด็กปั่นจักรยาน ซึ่งเด็กบางคนก็ยังไม่เคยจับจักรยานเลย ก็พอมาฝึกการปั่นจักรยานก็สนุกสนานนะคะ ทำให้เขามีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ฝึกการทรงตัว นอกจากจักรยานแล้วก็จะมีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมในด้าน EQ ด้านการพัฒนาทั้ง 4 ด้าน ด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ และสังคม ให้เขาได้คิดมีสติปัญญาที่ว่องไว แก้ปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นในเฉพาะหน้าได้โดยที่มีครูคอยแนะนำอยู่รอบข้าง ในปีต่อไปเราก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในการจัดกิจกรรมก็ไม่อยากจะให้มันซ้ำ ถ้าซ้ำเกินเนี่ยเด็กเขาก็บ่นว่านี่อันนี้เคยทำแล้วคุณครูอะไรอย่างนี้
คือประมาณว่าเด็กป.4 ขึ้นป.5 เนาะผอเนาะใช่บอกปีที่แล้วทำแล้วแต่จริงนะเหมือนแม้กระทั่งกิจกรรมหลักๆของเสริมปัญญาที่นัดซึ่งเป็นบุคคลภายนอกที่เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นปีใหม่โดยเฉพาะวันเด็กอะไรอย่างเงี้ยผอก็พยายามจะปรับเปลี่ยนรูปแบบหรือแม้กระทั่งนี่หนึ่งกิจกรรมอันนี้คือนอกสคริปต์หน่อยแล้วก็ชื่นชมเป็นการส่วนตัวคือกิจกรรมปัจฉิมปีนี้ได้รับการพูดถึงไปถึงบุคคลภายนอกด้วยว่าเด็กๆประทับใจมากๆ
ค่ะ โครงการที่เพิ่งจะจบไปก็คือกิจกรรมปัจฉิมนิเทศของนักเรียนป.6 ซึ่งปีนี้ก็แปลกใหม่มีเซอร์ไพรส์ก็ขอชื่นชมคุณครูด้วยนะคะ ที่คุณครูเขาก็พยายามที่จะ organize เป็น organizer กันเอง ซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยผอ.จะเป็น organizer แต่ว่าพอปีนี้ครูเขาก็มีแรงผลักดันด้วยความทันสมัยมากขึ้น แล้วก็จัดกิจกรรมให้ประทับใจซาบซึ้งกับเด็ก
คือไม่ได้จ้าง organize ข้างนอก
ใช่ไม่ได้จ้างเลย แต่ใครอยากยินดีที่จะไปจัดให้ด้านข้างนอกนะคะ ถ้าที่ไหนต้องการ
คุณผู้ฟังถ้าเกิดว่าใครที่มีโอกาสนะครับเดี๋ยวอาจจะขับรถกลับถึงบ้านอะไรเงี้ยเข้าไปที่ Facebook ของโรงเรียนเสริมปัญญาหรือว่าจริงๆค้นหาใน Facebook ว่าปัดฉิมโรงเรียนเสริมปัญญาทุ่งสงจะเห็นภาพความประทับใจมีเซอร์ไพรส์มีใครสักคนหนึ่งอยู่ในกล่องอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาถูกแชร์ไปที่บุคคลภายนอกเนี่ยก็เรียกรอยยิ้มได้ค่อนข้างเยอะรวมถึงเห็นมีศิษย์เก่าอย่างน้องเฟียสศิริวุฒิอันนั้นมาเซอร์ไพรส์น้องๆในระดับชั้นของ
อนุบาลค่ะน้องเฟียสก็เป็นศิษย์เก่าเสริมปัญญาจบป.6 ที่เสริมปัญญามาหลายปีแต่ น้องเฟียสเขาก็มีความตั้งใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมคุณครูแล้วก็น้องๆรุ่นน้องอยากจะมาร้องเพลงให้ความสุขซึ่งน้องเฟียสเขาก็มีงานที่จะต้องไปรับคิวงานร้องเพลงเยอะแยะแต่ก็สละเวลามาทุกปีในวันบัณฑิตน้อยนะคะถือว่ามาร้องเพลงเป็นงานส่วนตัวให้กับน้องๆฟังผู้ปกครองคุณครูได้ชื่นชมกันค่ะ
แล้วประเด็นคือพอรักแค่เธอคนเดียวคือเด็กๆก็ร้องตามกันได้มันน่าชื่นใจมากกว่านั้นก็คือศิษย์เก่าของเสริมปัญญาที่เข้ามามีส่วนร่วมนะครับกับศิษย์ปัจจุบันแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดคุณผู้ฟังครับนัดกำลังคุยอยู่กับคุณเบญญาภาอรุณโชตินะครับผู้อำนวยการโรงเรียนเสริมปัญญาอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชชวนคุณเบญญาภามาคุยในรายการวันนี้เนี่ยอยากให้คุณผู้ฟังได้รู้จักกับโรงเรียนเสริมปัญญาในหลากหลายมุมนอกเหนือจากที่นัดบอกกันอยู่ทุกวันว่ารับสมัครตั้งแต่เตรียมอนุบาลประถมศึกษาผอ.บอกไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ว่าตอนนี้เราเน้นย้ำในส่วนของระดับอนุบาลแล้วก็ระดับชั้นป.1 ด้วยยังพอจะมีพื้นที่ว่างนะครับสำหรับผู้ปกครองที่อยากจะให้น้องๆได้มาเรียนอยู่ที่โรงเรียนเอกชนอีกหนึ่งแห่งซึ่งมีคุณภาพอย่างโรงเรียนเสริมปัญญาแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยโรงเรียนเราคือเดินทางสะดวกสบายเพราะอยู่ใจกลางเมืองถูกไหมครับ
ใช่ค่ะอยู่ใจกลางเมืองแต่ก็ช่วงเช้านี่รถจะติดนิดหน่อย
ผอ.อย่าไปบอกเขาสิ <laughs> เป็นเรื่องปกติคือผู้ฟังอาจจะมีรถติดบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเราก็มีแบบทีมจราจรมาคอยอำนวยความสะดวกนะอันนี้ต้องขอบคุณไปทางทีมจราจรด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าทุกๆเช้าทุกๆวันก็ผ่านหน้าโรงเรียนเสริมปัญญาก็จะเห็นแต่ว่าด้วยการที่โรงเรียนตั้งอยู่ใจกลางเมืองแบบนี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วก็หลากหลายสิ่งครับแม้กระทั่งบางกิจกรรมที่น่าสนใจเห็นบางทีก็มีการพาเด็กๆไปที่เมเจอร์อะไรเงี้ยเวลาไปดูภาพยนตร์ในบางเรื่องถูกไหมครับ
ใช่ค่ะก็พานักเรียนไปดูหนังกันที่เมเจอร์ซึ่งอยู่ใกล้ๆโรงเรียนก็พาเดินกันไป
คือเดินเข้าแถวเป็นแบบว่าคุณครูนำหน้าเด็กๆอยู่ตรงกลางแล้วมีคุณครูปิดท้ายอีกในแต่ละห้องเรียนอะไรเงี้ยคือเหล่านี้ที่โรงเรียนเสริมปัญญาจะสามารถทำได้ง่ายแล้วก็สะดวกเพราะว่าอย่างที่นัทบอกว่าเราอยู่ใจกลางเมืองทุ่งสงด้วยแล้วก็วันนี้คุณผู้ฟังที่ฟังกันอยู่นะครับอาจจะมีบุตรหลานอยู่ในเขตพื้นที่ของทุ่งสงหรือแม้กระทั่งอยู่ต่างอำเภอนะครับไม่ว่าจะเป็นทุ่งใหญ่นาบอนฝั่งรอบข้างก็จะเป็นรัศดาจังหวัดตรังนะครับหรือว่าไปทางโซนของร่อนพิบูลต่างๆเนี่ยเราก็ยังมีสายรถในการรับส่งอันเนี้ยเดี๋ยวคุยกันหลังบ้านกับทางโรงเรียนเสริมปัญญาได้เลยผอ.ครับสำหรับการรับสมัครนักเรียนปีนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งเรารับสมัครระดับชั้นไหนถึงระดับชั้นไหนบ้างนะครับ
ค่ะตั้งแต่ชั้นเตรียมอนุบาลอายุ1ปี8เดือนไปจนถึงนักเรียนชั้นป.6 ค่ะ แต่ชั้นอื่นๆอาจจะเริ่มเต็มแล้วแต่ตอนนี้ที่กำลังเปิดรับเต็มที่ก็คือนักเรียนอนุบาล1กับป.1 ค่ะยังมีพอมีที่ว่างอยู่ค่ะ
เสริมปัญญาเราโรงเรียนอยู่ตรงไหนครับผอ.บอกหน่อย
อยู่ถนนทุ่งสงห้วยยอดนะคะอยู่ใกล้สหไทยจริงๆแล้วโรงเรียนเสริมปัญญาเปิดมา 43 ปีแล้วซึ่งแต่ก่อนเป็นทุ่งนาหมดเลย
ตอนนี้ไม่มีแล้วครับแถวนี้ครับ
ใช่ค่ะที่ทำให้การจราจรติดขัดอาจจะเป็นรอบนอกนะคะเพิ่งจะสร้างขึ้นมาก็บรรยากาศดีนะคะที่โรงเรียนเสริมปัญญาแล้วก็โรงเรียนยินดีที่จะต้อนรับเข้ามาร่วมกิจกรรมซึ่งกิจกรรมที่คุยกับดีเจนัทวันนี้ก็ยังคุยไม่หมด
ใช่เลือกมาในบางกิจกรรมแต่จะบอกว่ากิจกรรมของเสริมปัญญาตลอดทั้งปีการศึกษาเนี่ยน่าสนใจมากคุณผู้ฟังช่องทางที่ง่ายที่สุดเลยนะครับอาจจะกลับถึงบ้านละเดี๋ยวดีเจนัทคุยกับผอ.โรงเรียนเสริมปัญญาไหนเป็นยังไงหรือบางคนอาจจะเป็นศิษย์เก่าเสริมปัญญาผอ.แล้วแบบคิดถึงช่องทางหลักคือเข้าไปที่ Facebook โรงเรียนเสริมปัญญาได้เลยส่วนพ่อแม่ผู้ปกครองที่สนใจจริงๆช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมเปิดเทอมวันไหนนะครับผอ.
เปิดพร้อมกันในวันที่ 23 พฤษภาคมค่ะ
ช่วงนี้ปิดเทอมครับแต่มีบุคลากรมีครูอาจารย์เข้ามาทำงานในวันเวลาทำงานปกติเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะเข้ามาสมัครเรียนไม่ว่าจะเป็นระดับชั้นอนุบาลหรือประถมศึกษาสามารถเข้ามาที่โรงเรียนได้โดยตรงช่วงเวลาไหนบ้างครับผอ.
ช่วงนี้ก็จะมีครูมาเข้าเวรกันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะจะหยุดเฉพาะวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึง 4 โมงเย็นค่ะก็ถ้าท่านใดที่สะดวกวันไหนก็เชิญเข้ามาคุยรายละเอียดได้นะคะและก็กำลังจำหน่ายหนังสือเรียนอยู่ด้วยค่ะตอนนี้
รอต้อนรับยินดีมากๆนะครับโดยเฉพาะใครที่อาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับเสริมปัญญาแล้วรู้สึกว่าฟังวันนี้อยากจะเข้ามาดูบรรยากาศการเรียนการสอนเดินทางสะดวกสบายอย่างที่บอกอยู่ใจกลางเมืองใกล้ๆกับสหไทยทุ่งสงด้วยแต่นะเชื่อว่าถ้าเป็นคนในพื้นที่รู้จักและก็คุ้นเคยกับเสริมปัญญาเป็นอย่างดีอยู่แล้ววันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับผู้อำนวยการนะครับคุณเบญญาภาอรุณโชติครับผู้อำนวยการโรงเรียนเสริมปัญญาอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ให้เกียรติแวะเวียนมาอัปเดตกันว่าปีการศึกษาใหม่เสริมปัญญาพร้อมแล้วกับการรับสมัครนักเรียนใหม่และก็ปีการศึกษาที่ผ่านมาเรามีหลากหลายเรื่องราวที่น่าประทับใจมากๆเดี๋ยวมีโอกาสหรือว่ามีกิจกรรมดีๆอะไรที่จะเกิดขึ้นในปี 2567 นี้ตลอดทั้งปีเดี๋ยวไว้จะชวนผอ.มาพูดคุยในรายการอีกนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับขอบพระคุณมากครับ
คุณกำลังฟัง Music on the Road กับ DJ นัทคลังทรัพย์
Better music for a better workday. FM 100.